สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างทุกคน เมื่อกี้ตกใจกันหรือเปล่า คือทุกคนอาจจะงงนะว่าแบบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับการเปิดรายการแบบเมื่อกี้ คือต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ผมตัดเอง ฉะนั้นแล้วถ้ามีอะไรแปลกๆแล้วก็ ฝีมือผมเองทั้งหมด และในเมื่อผมเป็นคนตัดต่อเอง ผมจะขอเปิดตัวรายการผม กักตัวกับเจมส์ กษมะด้วยความอลังการด้วยเอฟเฟกต์พลุที่ยิ่งใหญ่มา เดิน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 บูม พลุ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 โอเคเหนื่อยตัวเองทำทำไมวะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรถือว่าสนุกคือผมเนี่ยขอแม่บิ๊กเนี่ยว่าขอตัดต่อเองได้ไหมครับเพราะว่ามันว่างมากเลยช่วงนี้คืออยู่ห้องมันไม่มีอะไรทำสุดๆแบบ เลยหาอะไรเล่น <laughs> อยากหาอะไรเล่นอยากหาอะไรทำก็เลยขอตัดเองแล้วก็แล้วก็มาดูกันว่า วันนี้ผมจะเป็นยังไงตัวคอนเทนต์อาจจะไม่มีอะไรแต่ตัวตัดต่อรับรองปั่นป่วนแน่นอน ฉะนั้นแล้วขอพูดอีกรอบรอบสุดท้ายปุ้ม โอเคเหนื่อยตัวเอง <laughs> อ่ะก็ตอนนี้ผมก็ได้ตื่นนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วคอนเทนต์แรกที่ผมทำไปตอนแรกคือแบบน่ากลัวมากไม่รู้คิดอะไรอยู่ทำทำไมก็ไม่รู้ตัวเองเป็นตัวเองเป็นคนกลัวอยู่แล้วทุกคนเชื่อไหมว่าผมเนี่ย นี่ไม่ได้บอกใครที่ไหนเลยเนี่ยผมเปิดไฟนอนทุกที่จริงๆ ผมเป็นคนเปิดไฟนอน ตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ ตอนนี้คือโอ้โห คืออายุแบบเยอะแล้วก็ยังเปิดไฟนอนอยู่ ซึ่ง กลัวครับ สารภาพตามตรงคือกลัวมาก <laughs> กลัวมากนึพอกลัวมากปุ๊บก็เลยอยากแกล้งคนอื่นบ้าง <laughs> อ่ะตอนนี้ก็เพิ่งตื่นเนาะคิดว่าเราควรจะไปอาบนงอาบน้ำแปรงฟัน ไปทุกคนก่อนที่เราจะเริ่มอะไรก็ตามของวันเราควรจะอาบน้ำแต่งตัวก่อน ไปทุกคนพาไปอาบน้ำแปรงฟันกันดีกว่า โอเคทุกคนก็หลังจากที่เราตื่นนอนสิ่งแรกที่เราควรทำคืออาบน้ำแปรงฟัน โอ้โหผมบังหน้าขอเสยผมแป๊บนึงเพื่อความคูลในการถ่ายวิดีโอนี่เป็นไง คือต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนแปรงฟันแรงมาก แรงถึงขนาดที่ว่าต้องมีการเปลี่ยนแปรงสีฟันทุกๆเดือนสองเดือน คือมันแบบติดเป็นนิสัยอะทุกคนแล้วแบบ มันก็แปรงอย่างนี้มาแล้วมันแก้ไม่ได้ จนบางทีคุณพ่อคุณแม่ตกใจแบบโอ้โหลูกฟันฟันจะเป็นอะไรไหมเนี่ยเจมส์ ผมก็บอกไม่เป็นไรหรอกครับคุณแม่แปรงแล้วสะอาดดี ก็คือแก้ไม่ได้สักทีโอเค ผมคิดว่าการแปรงฟันให้คนดูอาจจะไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ เดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่ผมอาบน้ำแต่งตัวแปรงฟันเสร็จเลยดีกว่า ไป คือจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหาย คือตั้งใจที่ตัดไว้ก็คือกระโดดหมุนแล้วหาย โอเคครับทุกคน ตอนนี้เจมก็อาบน้ำเสร็จแล้ว ก็ผมได้กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเกี่ยวกับการกินข้าว เพราะว่าผมไม่ได้ทำอาหารเอง คือหลายคนเนี่ยเขาจะโชว์ฝีมือ skill ความเป็นเชฟ MasterChef แต่ผมเนี่ย ศูนย์ครับสำหรับการทำอาหารขึ้นศูนย์ทีศูนย์ ซึ่ง ผมเนี่ย ก็ขอข้ามการทำอาหารนะคะ ชีวิตประจำวันผมเนี่ยไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วทุกคนก็คือเล่นเกมดูหนังแล้วก็อ๋อมีการแบบชอบคิดเกมคิดบอร์ดเกมอะไรเงี้ยเพราะผมเรียนกับเกมมาเนาะไหนก็ไหนๆก็เป็นฤกษ์งามยามดีผมเอาเกมตัวเองมาโชว์ให้ทุกคนดูดีกว่าขำๆเดี๋ยวจะเร่ง speed แบบเร็วๆโอเคไปเริ่มกันที่เกมแรกกันเลย โอเคครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเรามาดูเกมของผมแล้วก็ฟังอธิบายคร่าวๆกันดีกว่าก็เกมนี้นะครับเป็นเกมที่ผมทำคนเดียวส่งวิทยานิพนธ์นะครับผมเกมนี้จะเป็นเรื่องราวของเอ่อ โลกมนุษย์ที่โดนเอเลี่ยนบุกมาแล้วก็ตอนนี้ประชากรมนุษย์คือไม่เหลือแล้วเหลือน้อยมากๆแล้วก็ ตอนนี้เหลือฐานที่มั่นสุดท้ายแล้วก็คือเป็นชื่อเกมนะครับชื่อว่า Sector One หรือแปลเป็นไทยที่ผมคิดไว้ก็คือฐานที่มั่นที่หนึ่งก็คือฐานที่มั่นสุดท้ายนั่นเองฐานที่มั่นที่หนึ่ง ก็เราจะเล่นเป็นนายพลหรือว่านายทหารที่เก่งที่สุดแล้วก็น่าจะเป็นนายทหารคนเดียวที่คอยปกป้องหลุมหลบภัยของมนุษย์ที่เหลือรอดจุดสุดท้ายแล้วแล้วเอเลี่ยนก็จะโถมเข้ามา แล้ว นายทหารหรือนายพลคนนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถในการทั้งยิงปืนแล้วก็สร้างป้อมปืนสร้างเอ่อเกาะกันบังสร้างนู่นสร้างนี่เพื่อปกป้องฐานที่มั่นสุดท้ายของมนุษย์อ่าก็คือมันเขาจะมีฐานฐานที่มั่นอยู่ข้างหลังก็จะเห็นเป็นแบบรูปเหมือนเครื่องปั่นไฟนะแต่ผมจินตนาการให้เป็น <laughs> ผมจินตนาการให้เป็นอ่าฐานที่มั่นที่หลบภัยสุดท้ายแล้วกันเป็นเหมือนทางเข้า นั่นแหละครับก็เราก็ต้องคอยแบบว่าเอ่อสร้างป้อมปราการสร้างปืนแล้วก็ต้องวางแผนในการว่าเราจะแบบคือเอเลี่ยนเนี่ยจะบุกมาสามทางด้วยกันเราก็ต้องวางแผนว่าเราจะ จัดสรรทรัพยากรยังไงในการแบ่งว่าเออตรงนี้เราจะสร้างป้อมปืนกี่อันตรงนี้เราจะสร้างป้อมปืนประเภทอะไรป้อมปืนก็จะมีประเภทปืนกลปืนลูกซองปืนเลเซอร์ซึ่งก็จะมีข้อดีต่างกันนะฮะก็ ก็จะเล่นแบบวางแผนสนุกสนุกแล้วก็ยิงปืนนะครับผมอะไรประมาณนี้อ่าหวังว่าทุกคนคงแบบดูเพลินๆเนาะ <laughs> แล้วต่อไปก็ เอ๊ะ ไปเกมต่อไปดีไหมอ่ะ อีกเกมหนึ่งแล้วกัน อีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ ครับ อีกเกมหนึ่งก็เป็นงานคนเดียวเหมือนกันครับผมก็นี่ครับ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันเลยดีกว่า ก็จะเป็นเกมที่ เอ่อ จะเป็นเมืองที่ เอ่อ เต็มไปด้วยซอมบี้นะครับผม แล้วคนนี้เนี่ย เขาต้องเอาชีวิตรอดจาก เอ่อ โรงแรมแห่งหนึ่ง อ่า เขาก็ต้องแบบว่าเก็บปืนสู้กับซอมบี้นู่นนี่นั่นก็จะไม่ได้มีอะไรพิเศษมาก เพราะว่า เอ่อ เวลาทำมันไม่พอ ผมก็เลยไม่ ไม่ได้ไปสร้างความเป็นเอกลักษณ์อะไร มันก็จะดูเป็นเกมซอมบี้ธรรมดา แต่ว่าก็พอใจกับผลงาน เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็ครบในรายละเอียด มีปืนหลากหลายชนิดให้เลือกเล่น แล้วก็ เอ่อ ผู้เล่นเนี่ยได้เป็นคนแบบตะลุยกับเหล่าซอมบี้ที่หิวกระหายอะไรมากมายนะครับ ก็พยายามจะแต่งให้แบบสถานที่ดูเป็นโรงแรมที่ผ่านการ เอ่อ <coughs> อุ๊ย อุ๊ย ไอ ตายแล้ว ไอ การไอเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก ไม่ใช่ ก็พยายามแต่งให้โรงแรมเนี่ยมันดูเป็น เอ่อ โรงแรมที่มีการผ่านการต่อสู้มาแล้วอะ เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นมาแล้ว ก็เลยทุกอย่างจะดูรกร้างกระจัดกระจายไปหมดแบบไม่ได้แบบเรียบร้อย เพราะว่าซอมบี้บุกอะเนาะ เราก็ต้องสู้ต้อง โอ้โห หลายๆอย่างก็คงพังทลายเละเทะอะไรเงี้ย ก็ อ่า อ่า นี่ผมก็อัดคลิปที่ตัวเองเล่นนะครับผม ก็คน คนคนนี้เขาก็จะวิ่งไปเพื่อหาทางออกนะครับผม แล้วเขาก็จะ อืม โอเค ตะลุยซอมบี้ไป ก็ เออ สำหรับเกมนี้นะครับผมคิดว่ามันยังเป็นดูเป็นเกมซอมบี้ธรรมดาจนเกินไป ยังไม่ได้ คือปกติเวลาผมทำเกมอะไรอ่ะ ผมมักจะแบบอยากสร้างเอกลักษณ์ของเกม คือแน่นอนแหละว่าทุกเกมบน บนโลกใบนี้เนี่ย มัน มันย่อมมีประเภทที่คล้ายกัน ไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นเกมอะไร มันก็มีย่อมมีประเภทที่คล้ายๆกันเนี่ยแหละ เป็นเรื่องปกติ แต่ว่า ทุกครั้งที่เราหยิบมาทำเนี่ย เราก็อยากจะใส่ลายเซ็นตัวเองลงไป เราอยากจะใส่อะไรบางอย่างที่ เฮ้ย เราเนี่ยเป็นเจ้าเดียวที่มีนะ อ่า อะไรประมาณนี้ ซึ่งอันเนี้ยผมทำไม่ทันจริงๆ เสียดายมาก จริงๆผม ผมเหมือนคิดว่าผมจะ อืม หาลูกเล่นอะไรบางอย่างที่มันมากกว่านี้ แต่ว่าทำไม่ทัน มันก็เลยออกมาเป็นเกมยิงซอมบี้ปกติปกตินั่นเอง ในโรงแรมด้วย <chuckles> ย้ำอีกครั้งก็นี่ก็ใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เอ่อ ผู้ชายคนนี้เขากำลังจะรอดแล้ว แน่นอนเขาต้องรอดสิ เพราะผมเป็นคนเล่น และผมเป็นคนสร้าง ผมก็ต้องรอด แต่ทุกคนดูเลือดฝั่งขวา ทำไมผมที่เป็นคนสร้างถึงเอาชนะด้วยเลือดเพียงแค่นี้ เป็นอะไรที่ โอเค ก็มันก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ชีวิตประจำวันของผมก็ ก็โชว์เกมไป แล้วก็ อ้อ อย่างสุดท้ายดีกว่า นี่ นี่ก็เป็น เอ่อ งานที่ผม คือความฝันของผมก็อยากจะเป็นนักออกแบบบอร์ดเกมนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ เอ่อทำเกมคอมเท่าไหร่ เพราะว่ารู้สึกว่ามันใช้ทรัพยากรเยอะ ก็คิดว่าอยากจะออกแบบบอร์ดเกมนี่ทุกก็นี่ทุกคนดูก็จะเป็นเอ่อ เออมันก็จะเป็นภาษาที่ผมอ่านออกคนเดียว ไม่มีใครบนโลกนี้สามารถอ่านออกเป็นการเขียน เอ่อเกมนู่นนี่นั่นเขียนว่าแบบเออจะสร้างเกมแบบนี้เล่นเกมแบบนี้แต่แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีงานตัวเองปล่อยไปสักทีเพราะว่าผมเป็นคนย้ำคิดย้ำทำมากคิดเอ๊ะคิดแล้วคิดอีกแล้วก็ไม่มีอะไรแบบอันนี้สักอย่างเลยยังไม่ได้แบบเสร็จไปเป็นงานเลยทั้งที่แบบอยากจะแบบปล่อยแบบว่าสร้างสร้างสักอันเอามาลองขายดูอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าคิดว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ครับทุกคน นี่ก็เป็นงานอดิเรกแล้วก็นี่ก็จะมี นี่ในล็อกเกอร์ผมก็จะมีแบบอุปกรณ์ในการ ทำเกมของตัวเองนี่ก็จะเป็นลูกเต๋าเป็นตัวหุ่นตัวอะไรที่ผมเอามาใช้แบบจำลองว่าแบบเอ๊ะเกมต้องแบบเล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักน่ารักครับคิดจริงๆคือจริงๆเป็นงานอดิเรกที่กะทำเป็นอาชีพหลักในอนาคตนอกจากแบบเออมีแสดงกับทาง Star Hunter แล้วก็อยากจะทำเกมนี่แหละครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่น่ามีอะไรแล้วสำหรับผมเพราะว่าอันนี้ก็เอาเกมมาโชว์เล่นเพราะว่าถ้าเกิดว่าถ่ายเป็นปกติเนี่ย ก็จะเป็นก็จะไม่มีอะไรเลย <laughs> เพราะว่าผมก็เล่นเกมปกติไอ้ส่วนไอ้คิดเกมนี้ก็นานๆคิดทีเพราะช่วงนี้แบบ หมดแรงรู้สึกอยากพักผ่อนอยากนั่งเล่นเกมเฉยๆ อ่ะ ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ก็ หมดแล้วสำหรับค่ำสำหรับค่ำคืนค่ำคืนเหรอยังสิยังเพิ่งไม่กี่ห้าโมงเย็นเอง ตอนนี้ก็ลากันไปก่อนดีกว่าสำหรับการกักตัวกับผมมันก็มีประมาณนี้แหละครับก็ถือว่าเป็นการเอาเกมมาแบบว่าเล่นๆกันเนาะมาดูกันสนุกๆ <laughs> ก็ ไปเลยดีกว่า